ครับเดี๋ยวมา ใส่ยางนะครับ อันนี้เป็น ยาง ไม่มียางในนะครับ ชนิดไม่มียางใน ยางเรเดียลนะครับ เขาจะระบุไว้อยู่นะครับ เอามาใส่กับล้อแม็ก เป็นล้อแม็กของ Honda เอ็น เอส อาร์ นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ เราก็ใส่ จุบเลสนะครับ ก็ซื้อมา สั่งซื้อมาแยกมาต่างหากนะครับ ถ้าใส่เป็นของรถยนต์มันจะ ใหญ่นะครับ ต้องขยายรูล้อแม็กนะครับ อันนี้ล้อแม็ก ฝั่งด้านในที่ เป็นติดกับขอบล้อ เวลาใส่ยางเข้าไป ล้อแม็กมันจะ ติดกับ ขอบยางตรงนี้ครับ ต้องทำความสะอาด พวกขี้เกลือพวกตะกันต่างๆนะครับ ขัดทำความสะอาดนะครับ ไม่งั้นจะเติมลมแล้วมันจะมีรั่วซึมออกได้นะครับ ครับเดี๋ยวเรามาใส่กันเลย ใส่แบบ ลองดูแบบบ้านๆนะครับ จะใส่ได้ไหม ไม่ได้ใช้เครื่องงัดยางครับ ก็ฉีด สารหล่อลื่นนะครับ นี่ใส่ยางให้มันถูกด้านนะครับ ถ้าเป็นยางแก้มเตี้ยจะ ค่อนข้างจะ ใส่ยากนะครับ ครับเดี๋ยวเราก็งัดกันเลยครับ ระวังสีล้อแม็กนะครับ ค่อยๆงัด ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ ลงแล้วฝั่งหนึ่ง ฝั่งนี้ ฉีดน้ำยาอีก อันนี้เป็น แว็กขัดรถนะครับ จัดตำแหน่งนะครับ อย่างแต่ละรุ่นเขาจะมี mark มา ให้ตรงกับ จุบลมนะครับ ค่อยๆไล่ลงครับ จัดตำแหน่งนะครับ ก่อนที่เราจะเติมลม นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ตอนเอาเข้าก็ ไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะครับ แต่ตอนกดขอบตอนที่เราจะเอาออกจาก ล้อแม็กยางเก่านะครับ มันแข็ง จะค่อนข้างทำยากหน่อยนะครับ ครับเดี๋ยว เติมลมก่อนนะครับ มาดูว่า มันจะใช้งานได้ไหมครับ ครับเติมลม กันเลยนะครับ ดูสิจะขึ้นขอบไหม อุ๊ยลืมใส่
กรุณาเลือกวิธีส่งสินค้าคืน ภายใน ยี่สิบแปด ตุลา